ตอนนี้ครับ เราไม่ซื้อนะครับ เราจะเช่าเอานะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะ ไปเช่าสกูตเตอร์นะครับลองเช่าสกูตเตอร์ของเยอรมันดูนะครับ เราจะไม่ซื้อเองนะครับเราจะลองเช่าดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองตามไปดูแล้วกันครับว่าเป็นยังไงนะฮะ
คราวนี้จะเป็นรถสกูตเตอร์นะครับ ยี่ห้อ เทียนะครับผม ของเยอรมันนะครับเป็นสกูตเตอร์เช่านะครับผม ถ้าเราจะเช่านะครับเราแค่ สแกนบาร์โค้ดครับ
เรามาดูวิธีการ สแกนบาร์โค้ดครับหลังจากเรา โหลดแอปมาแล้วนะครับแค่เราเปิดแอปขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ไปที่ สแกนบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็ยิงบาร์โค้ดแค่นี้ก็เรียบร้อยครับง่ายมากนะครับผมหลังจากนั้นเขาก็จะ เริ่มต้น starting นะครับผมแค่เรามีบัญชี PayPal นะครับก็สามารถเช่าได้แล้วนะครับ เริ่มต้นที่1ยูโรนะครับผม แล้วก็บวกนาทีละ19เซนต์นะครับ ไม่แพงนะครับสามารถขับขี่ได้นะครับผม ตอนนี้เราเริ่มต้นแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับไม่ยากเลยนะครับผม ถ้าเราอยากจะหยุดขับขี่นะครับเราก็กดแค่ตรงคำว่า End Rider ตรงนี้นะครับแค่นี้ก็จบเลยนะครับจอดรถได้เลยนะครับ
ก็จะมีนะครับตรงนี้คันเร่งนะครับผมแล้วก็มีเบรกนะครับผม เบรกนะครับสองข้างเลยนะครับผม
เดี๋ยวเรามาทดลองขี่กันเลยนะครับ ไปกันเลย สำหรับสกู๊ตเตอร์เช่าในเยอรมันนะครับมีให้เช่าหลายบริษัทหลายยี่ห้อมากนะครับอยู่ที่ว่าท่านชอบยี่ห้อไหนนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นแบบไหนนะครับ
จอดไว้ที่ปลอดภัยก่อนนะครับผม นี่ครับทดลองเช่าสกูตเตอร์วันแรกนะครับผม ลองหัดขี่ดูไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ติดตามชมต่อไปที่พาไปเที่ยวนะครับตอนนี้หนาวมากหนาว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  ขอบคุณครับ